ในร่างกายของคุณ เขาฟังจิตของคุณนะคะ แล้วเขาก็ไปทำให้มันเกิด อ่า แล้วฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณอยากได้สิ่งใหม่ๆ คุณอยากได้ ในทุกๆเช้า คุณก็แค่เปลี่ยนนะคะ คุณก็พูดกับตัวเองไปเลยว่า คุณอยากได้ อ่า อ่ะ อย่างคุณธันนี่อะ อยากได้สุขภาพดี อยากได้ เอาความมั่งคั่งเหลือเฟือ อ่า คุณธันนี่ก็พูดกับตัวเองทุกเช้าเลยว่า อ๋อ ฉันอยากมีสุขภาพดี มีอายุลดลงเหลือ ยี่สิบห้า มี เอ่อ หุ่น สามสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบห้า คุณธันนี่ก็พูดกับตัวเองทุกเช้าอย่างนี้นะคะ เพราะว่าจิตของเราเนี่ยนะคะ มันจะไปสั่งทุกเซลล์ในร่างกายของเรานะ คุณ คุณลองสั่งดูนะคะ อ่า แล้วถ้าคุณ แล้วคุณได้ยังไง ก็คุณก็มาบอกคุณแทนนี่ด้วยนะคะ เขา อย่างคุณแทนนี่เนี่ย ไปดู อ่า ในอดีตนะคะ สี่ห้า ปีที่แล้วนี่ แบบ โอ้โห อวบอ้วนนะคะ อวบอ้วนนะคะ แล้วก็ แล้วก็สั่ง ค่อยๆสั่งจิตตัวเองมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปนะคะ อ่า แล้วคุณแทนนี่ก็ได้อย่างที่ต้องการนะคะ แล้วก็ความมั่งคั่งเหลือเฟือมันก็ตามมานะคะ อ่า โอเค แล้วพบกันใหม่ที่เพจครูแทนนี่นะคะ บ๊ายบาย